ตรงนี้เป็นถนนพัทยาสาย2นะ Night Market Pattaya นะ รันเวย์มาร์เก็ตนะ ไฮไลท์ของตลาดนี้ก็คือชิงช้าสวรรค์ที่ชมวิวเมืองพัทยาแล้วก็มีเครื่องบินขนาดเล็กอยู่ลำหนึ่งนะมีของขายมีที่นั่งรับประทานเยอะแยะเลยนะ เฮียพาเข้าไปดูด้านในนะ เครื่องบินนะ เดี๋ยววันนี้จะพานั่ง ชิงช้าชมวิวเมืองพัทยานะที่รันเวย์มาร์เก็ตนะ โอ้โห ที่นั่งรับประทานเพียบเลยนะ เดินดูบรรยากาศนะ ของขายเพียบนะ ไฮไลท์จะอยู่ที่เครื่องบินแล้วก็ชิงช้าสวรรค์นะ ชิงช้ายักษ์นะ ของกินเยอะแยะเลยนะ รันเวย์มาร์เก็ต ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะ เราจอดรถไว้บิ๊กซีนะแล้วเราก็เดินมาเนี่ยก็ไม่ไกลนะเพราะว่าที่จอดรถเขา ค่อนข้างจำกัดอยู่นะเนี่ยมีแค่2แถวแล้วก็อีกแถวหนึ่งตรงนี้นะ ก็แนะนำถ้าหาที่จอดไม่ได้บิ๊กซีเลยนะ จอดไว้แล้วเดินมานะ เอาละเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์นะชมวิว สวยๆเมืองพัทยานะ สวยมากนะ The View Thailand วิวสวยๆของเมืองพัทยานะใครอยากชมวิวกลางคืนพัทยาแนะนำมาเลยนะราคาคนไทย280 บาท
ใช่ครับผมต่างชาติ408
180 บาทนี่คือเด็กเหรอคะต่างชาติก็
อันนี้ต่างชาติครับผม408
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้กี่รอบคะ
สองรอบ10 นาทีครับผม
กฎระเบียบนะห้ามกระโดดหรือโยกตัวบนชิงช้าสวรรค์นะห้ามลุกจากที่นั่ง ห้ามมีอาวุธเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และทุเรียนนะเอาขึ้นไม่ได้นะซื้อบัตรแล้วนะราคา280 บาท ตรงนี้เขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 31 ธันวาปี 68 ที่ผ่านมานี่เองนะ วันนี้ที่เรามาเนี่ยวันที่ 3 มกราคมปี 69 นะ เพิ่งเปิดเมื่อวันสิ้นปีเองนะ เอาละเดี๋ยวพาขึ้นไปชมวิวด้านบนของเมืองพัทยากันนะ เพิ่งเปิดใหม่ซิงๆเลยนะ เปิดเมื่อ 31 ธันวาคม 68 นี่เองนะ สองรอบนะ <laughs> ว้าว <laughs> สูงมาก คนกลัวความสูงนะ แต่ก็อยากจะเล่นนะ น้องหมาสามารถขึ้นได้นะ ได้แล้ว นี่ครั้งแรกเลยนะ ของการขึ้นชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าติดแอร์นะ ห้ามกติกานะ ห้ามโยกตัวบนชิงช้า ห้ามลุกถ่ายภาพ ห้ามโยกตัวนะ กติกาบนชิงช้านะ น้องหมาสามารถขึ้นได้นะ เอาแล้ว มาชมวิวความสูงของเมืองพัทยากันนะ เป็นคนที่กลัวความสูงนะ แต่ดีหน่อยนะที่เขาแบบ ไปแบบช้าๆเนาะ
อืม
แบบ slow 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 กับ slow ชมวิว ตอนนี้เรากำลังขึ้นสู่จุดสูงสุด <laughs> นี่ไง แล้วก็ลงนะ ตอนนี้ลงแล้ว
สูงไม่สูงสุดเลย ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอ่ะ
สูงก็ดีขึ้น เนี่ยให้ดู วิวสวยๆของเมืองพัทยานะ <laughs> ถ้ามองลงล่างก็เสียวได้นะ เนี่ยตลาด รันเวย์มาร์เก็ตนะ มารีวิวให้ดูนะ ตลาดรันเวย์นะ แล้วตรงนี้ชิงช้าสวรรค์เปิดใหม่ๆเลยนะ ที่พัทยานะสำหรับใครมาเที่ยวพัทยาแนะนำมาตรงนี้เลยนะ ชิงช้าสวรรค์อยู่ที่ตลาดรันเวย์นะแกเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ